สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับตุ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้ นี่เลยค่ะ วันนี้ตุ๊กจะพาทุกคนมาทำสปริงโรลนะคะทุกคนสปริงโรลไส้ผักนะคะ ผักรวมมิตรนะคะ มีแป้งสปริงโรลนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้มีไข่นะคะ แล้วก็มีถาด ใส่เวลาที่เราห่อสปริงโรลเรียบร้อยแล้วเราจะไปวางนะคะ นี่ค่ะ ลงมือทำกันเลยค่ะทุกคน ตุ๊กได้ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นแป้งนะคะ แป้งสำเร็จรูป นะคะ ตุ๊กไปซื้อได้จากที่ ร้านจีนนะคะทุกคน มีร้านจีนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการห่อกันเลยนะคะ เล็กใหญ่แล้วแต่ทุกคนชอบนะคะ ทุกคน ห่อใหญ่ห่อเล็กแล้วแต่ทุกคนจะชอบนะคะ อันนี้เป็นสปริงโรลแบบสไตล์ของตุ๊กนะคะ ทุกคน ตุ๊กจะทำเป็นไส้ผักนะคะ ห่อกันเลยค่ะ วางตรงมุมนะคะ ทุกคน ห่อกันเลยนะคะ แล้วก็ทาไข่นะคะ เพื่อให้แป้งติดกันนะคะ จะได้ไม่แยกออก นี่จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ทุกคนนี่ แต่รับรองว่าทานได้นะคะ นี่ค่ะ เราวางแผ่นสปริงโรลแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไส้ไว้ตรงมุมนะคะ ทุกคนมุมที่เราจะห่อค่ะ นี่ค่ะ ห่อกันเลยค่ะ แล้วก็พับมุมนะคะ ทางซ้ายทางขวานะทุกคน แล้วก็ม้วนเลยจ้า ห่อไปเรื่อยๆนะทุกคนจนหมดนะคะ เยอะเหมือนกัน นี่ค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เย้ ตุ๊กได้2อันแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน ใส่ตรงมุมนะคะ ใส่ตรงมุมของแผ่นสปริงโรลนะทุกคน แล้วก็ห่อนะคะ ม้วนมาเลยค่ะ แล้วก็พับมุมนะคะ ทางซ้ายทางขวานะทุกคน แล้วก็ม้วนค่ะ แล้วก็ทาไข่นะคะ เพื่อให้แผ่นแป้งติดกันจะได้ไม่แยกออกเวลาที่เราทอด เหมือนเดิมค่ะวางแผ่นสปริงโรลนะคะ แล้วก็เอาไส้ใส่ตรงมุมนะคะของแผ่นแป้งนะคะ ห่อใหญ่ห่อเล็กแล้วแต่ทุกคนชอบเลยนะคะ แล้วก็พับทางซ้ายทางขวามาแบบนี้นะคะ ม้วนให้สุดกันเลยค่ะแล้วก็ ทาไข่นะคะ เห็นชัดไหมคะทุกคนเดี๋ยวอีกรอบนะคะ นี่ค่ะวางแผ่นแป้งนะคะวางมุมเข้าหาตัวเองนะคะทุกคน แล้วก็ เอาไส้นะคะ ตุ๊กใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็พับเข้ามากันเลยค่ะแล้วก็ พับทางซ้ายทางขวาแบบนี้นะคะพับมุมเข้ามา แล้วก็ม้วนค่ะทุกคน นี่ค่ะ แล้วก็ทาไข่นะคะ ทาไข่เพื่อไม่ให้แผ่นแป้งแยกออกจากกันนะคะเวลาทอด นี่ค่ะ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะวิธีการห่อสปริงโรลสไตล์ของตุ๊กนะคะ นี่ค่ะห่อแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ฝากทุกคนกด